แต่แต่เราสงกรานต์กันแล้วเหรอครับเนี่ยนี่ครับสงกรานต์มาแล้วก็กระโดดไปเลยสิครับโอ้โหกระโดดอีกสามจังหวะครับโอ้โหเห็นไหมว่าเรากระโดดสูงกว่าน้ำอีกนะไม่อยากเล่นสงกรานต์ครับจะบอกว่าแตกกับน้ำมานี่ร้อยกว่ารอบนะ อ่าโดดถ้าเกิดสมมุติเราไม่โดดใช่ไหมครับเราสามารถโดดสามทีได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องกดกระโดดช้าเห็นไหม เราพุ่งแต่ว่าเราต้องพยายามกระโดดให้ตรงจังหวะนะครับค่อนข้างตึงมากเลยสงกรานต์ ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับวันนี้หมีจะมาแนะนำ ทางเติมเงินกับทาง Elastic Shop นะครับเพราะว่า Elastic Shop เนี่ยรับเติมแทบทุกเกมนะครับแล้วก็ราคาถูกต้นๆของประเทศเลยนะ สำหรับวิธีการเพื่อนๆที่จะ add ไปเนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์ Elastic Shop เนี่ยใน Facebook ได้เลยครับเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีลิงก์ไลน์มาเพื่อนๆ add แล้วเข้าไปคุยได้จะมีคุณบาสพร้อมบริการนะครับขอให้เพื่อนๆโชคดีกับกาชานะครับ อ่าสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Moonlight blade นะครับวันนี้ก็มาพาผ่านดันคมดาบระดับสองนะครับวันนี้ก็เพิ่งเปิดซิงมาใหม่ๆเลยนะก็อันนี้ไม่ต้องถามหรอกเรื่องยากไหมยากชิบหายหมีว่าอาจจะยากยากกว่าดันเอ่อดันแรกที่เล่นอีกนะวันนี้โดนน้ำสาดไปน้ำแต๋วแตกมาเนี่ยน่าจะประมาณร้อยกว่ารอบเลยนะ ก็เดี๋ยวมันจะอธิบายการเล่นทุกอย่างจริงๆหมีมองว่ายากที่สุดคือช่วงตอนที่บอสเนี่ย phase เอช พี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปนะครับบอสเนี่ยจะมีจังหวะที่น้ำแตก เอช พี สามสิบห้า ยี่สิบห้า แล้วก็สิบห้า สามรอบนะ เรียกเรียกได้ว่าน้ำแตกกันสามรอบเลยทีเดียว อ่าเริ่มมาก็ยิงก่อนนะครับเสร็จแล้วให้เรากดปัดป้องก่อนนะครับเห็นไหมบอสมันก็จะ เอ โอ อี มาอ่ะเสร็จแล้วเราก็ยิงไปปกติ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวบอสมันจะสุ่มนะครับก็อันนี้คือโหมดยากนะอันนี้คือโหมดยากโหมดง่ายก็จะง่ายกว่านี้เยอะ โหมดยากโหมดง่าย take เดียวผ่านเลยแต่ไอโหมดยากนี่รู้สึกน่าจะเกือบเกือบร้อย take เล่นตั้งแต่บ่ายผ่านสามทุ่มเนี่ย คือเป็นอะไรที่ตึงมากเห็นไหมครับมันก็จะสุ่มฝ่ามือลงมาเนี่ยสะ บางทีมันจะสุ่มเป็นฝ่ามือทองขึ้นมาเราเวลาสุ่มทองขึ้นมาเนี่ยให้เพื่อนๆกระโดดเข้าทองนะ ถ้าเกิดใครไม่เข้าก็คือตายเลยนะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็มันก็ยิง เอ แอล อี สุ่มมาห้าแฉกเนี่ยให้เพื่อนๆหารูแล้วก็ยิงตัว damage ต้องรีบทำ damage ด้วยเพราะว่าเพื่อนๆอย่าลืมว่ามันมีเวลานะครับอ่านี่ก็ เอ โอ อี ปัดป้องไปนะครับผม อ่าเราก็ยิงไปเลยนะครับผม อย่าลืมนะเราหลบอย่างเดียวไม่ได้เราต้องรีบ damage ด้วยถ้าเกิดเรา damage ไม่ทันก็ซี่แง่แก่ตายทั้งปาร์ตี้นะครับแต่เวลามันสุ่มมือมาเนี่ยมันจะมีถ้าเราโชคดีมันจะไม่ออกสีทองเลยอ่ะอย่าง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 ตานี่หมีโชคดีมากสองรอบไม่ออกสีทองเลยเห็นไหมครับ ก็ทำให้เรา damage รัวๆได้เลยเพราะว่าถ้าเกิดสมมติมันสุ่มเป็นฝ่ามือทองเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องเข้าวงช่วงนั้นก็จะเสีย damage ไปด้วยนะครับผม อ่าเราก็รีบอัดบอสอ่าตอนนี้บอสจะสุ่มวงมานะครับ เอ แอล อี ม่วงอันนี้มาประมาณเอ่อระดับยากประมาณหกนะถ้าระดับง่ายประมาณ สามถึงสี่ วงนะครับอ่าหมีเป็นตัว damage เห็นไหมหมีจะพยายามวิ่งหารูนะ อ่า อันนี้ไม่นับได้ไหม เป็นการตายที่อนาถมากเลยนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อันนี้ผิดพลาดจริงๆ คือให้เพื่อนๆเดินเข้ารูให้ดีที่สุดครับ พยายามเดินเข้าวงให้ดีที่สุดมันจะมีรูอยู่ ตัว damage ต้องพยายามหารูเห็นไหมครับ แล้วเดี๋ยวมันจะสุ่มฝ่ามือทองมาเนี่ย ตอนที่มัน เอ แอล อี สุ่มม่วงมาหกเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆเข้าฝ่ามือทองแล้วก็ให้ไอ้แล้วเดี๋ยวพอฝ่ามือทองระเบิดเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนกระโดด บางจังหวะบอสมันจะใช้น้ำอย่างตะกี้ก็โดดประมาณสามที แต่ไอจุดที่ยากไม่ใช่พวกนี้ครับ จุดที่ยากก็คือตั้งแต่บอสเนี่ย เอช พี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าไปเนี่ยแหละตึงในตึงตึงหนังกะตี้ดังเพี้ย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 เลยนะ คือถ้าเกิดคนเล่นไม่เป็นยังไงก็ไม่ยังไงก็ไม่มันยังไงก็ไม่ผ่านด่านเนี้ย อ่า เห็นไหมครับ อันนี้เขาไม่ได้สุ่มโดนหมีนะ อันนี้หมีก็จะตีของหมีไปนะครับ เพราะว่าเราอย่าลืมว่าเราต้องพยายามเร่ง damage พยายามอย่าไปอยู่วงวงม่วงเพื่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตอนที่วงม่วงม่วงเนี่ยมันจะระเบิดเนี่ยจะโดน damage ด้วยนะครับ เห็นปะสังเกตดูในตี้หมีเนี่ยเขาจะรอให้วงม่วงมันบีบมาเกือบระเบิด แล้วเขาค่อยๆกดปัดป้อง วงม่วงทุกอันสามารถปกป้องได้หมดนะครับอย่าลืมนะ อ่าอันนี้สุ่มอ่ามือทองก็อย่าลืมครับ อันนี้ก็กระโดดสามจังหวะนะครับ วิธีการเล่น คือมันเล่นไม่ยากเว้ย มันจะมีปัญหาแค่อย่างเดียวดันนี้คือไอ้สงกรานต์เนี่ยแหละ ไอ้ไอ้น้ำแตกสามรอบเนี่ย ถ้าเพื่อนๆไม่สามารถหลบได้จะตายปายกปาร์ตี้เลยนะ ยกครัวสามแม่ครัวเลยมีกี่ครัวก็ตายหมดนะ บันเทิงชิบหายเลยดันนี้นะ เรียกได้ว่าเล่นกันมือหงิกเลยนะ อ่า ตอนนี้พอสุ่มมาเป็น เอ แอล อี ม่วงนะครับ ก็พยายามหาที่ยิงด้วยนะ ตัว damage เห็นไหมอันนี้เราก็จะพยายามหารู อันนี้หมีแนะนำคนที่สุ่มม่วงเนี่ยอย่าเดินไปโดนเพื่อนนะ พยายามแยกวงนะครับ เพราะว่ามันจะมีโอกาสสุ่มทองด้วยสุ่มดำ ถ้าเกิดวงวงม่วงเนี่ยไม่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 หมีไม่แนะนำให้ยืนเอ่อทับกันนะ เพราะว่าทับกันมันมีโอกาสที่ดำกับทองเนี่ย ทับกันมันจะมองไม่เห็นแล้วมีตายหลายมี มีตายหลายศพเลยครับพูดจริงๆนะ เพราะนั้นนี่มีคนแนะนำว่าอย่าไปยืนทับกันนะ ดำมันทับม่วงนะ เพราะว่าหมีเคยลองหลายทีแล้วดำมันทับม่วงเราจะไม่เห็นทองทีนี้ซวยเลย เอ้ยดำมันทับทอง เออพูดผิด อ่า อันนี้อันนี้คือพอเพื่อพอเลื่อนมาเหลือ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพื่อนๆรอให้มัน skill ฝ่ามือก่อน อ่า พอ สามสิบห้า เห็นไหมครับ เพื่อนๆท่องไว้เลยพอมันขึ้นบอกว่าขั้นที่สามเมื่อไหร่เพื่อนๆกดกดกระโดดค้างอ่ะกดกระโดดค้างเห็นไหมมันจะชาร์จอย่างที่หมีทำตะกี้มันจะโดดสูง ถ้าเพื่อนๆโดดสูงแล้วก็โดดสามจังหวะเนี่ยมันจะไม่โดน damage เลย แต่จริงๆนะกระโดดสามทีก็ได้แต่ว่าจังหวะต้องเป๊ะๆนิดนึงนะครับ อันนี้ตั้งแต่เพื่อนๆถ้าเอาชัวร์จริงคือต้องกระโดดค้าง แต่จริงๆนะไม่ต้องกระโดดค้างสุดแบบนี้ก็ได้ แค่กระโดดค้างนิดนึงมันก็กระโดดแล้ว เราก็โดดสามทีมันก็จะไม่โดน อันนี้คือพยายามปักเนี่ยอยู่ปักเลขเนี่ยไว้อยู่มุมห้องด้วยครับ เพราะว่าเราจำเป็นต้องให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่าเราต้องโฟกัสไปที่มุมนี้ เพราะว่าถ้าเกิดทุกคนสามารถมาที่มุมนี้ได้เราก็จะ damage ได้ทุกคนถูกไหมบางทีถ้าหมีไม่แนะนำแยกกันนะไม่งั้น damage ไม่ทันแน่ ยิ่งคน ซี พี น้อยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยต้องรวมจุดอย่างเดียวนะครับ พยายามอย่าลืมปักปักเลขเอ่อสี่มุมเนี้ยแล้วแต่เพื่อนๆเลือกเลย หาหาหาซักมุมเนี่ยคุยกับคนในตี้เฮ้ยจะเอามุมนี้นะแล้วก็ปักเลขไว้นะครับประมาณนี้นะ อ่าแล้วบอสเนี่ย มันจะปล่อยน้ำน้ำแตกเนี่ยตอน เอช พี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าอ่ะเดี๋ยวยี่สิบห้าเดี๋ยวจะปล่อยต่ออีกแล้วแล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดสามจังหวะนะครับก็อย่าลืมนะเพื่อนๆพยายามให้บอสเนี่ยมันใช้ฝ่ามือให้ให้เสร็จก่อนถ้ามันไล่อ่าน้ำแตกมันเอาแต่นี้หมีช้าเห็นป่ะอันนี้เดี๋ยวหมีจะโดดโชว์ step แบบเพียวๆให้ดูนะอาชแวบอาชแวบอาชแวบนี่แล้วก็โดดพุ่งไปแบบแมกนัมนี่แบบนี้นะครับประมาณนี้นะแต่ว่าจริงๆหมีไม่ค่อยแนะนำแบบนี้เท่าไหร่ถ้าเพื่อนๆกระโดดไม่ตรงจังหวะโดนน้ำทีเดียวก็ตายเลยนะ อันนี้คือแนะนำว่าให้กระโดดค้างครับเอาง่ายๆเห็นป่ะก่อนที่บอสมันจะน้ำแตกเนี่ยมันจะเป็น แอล อี ม่วงๆรอบๆตัวอันนั้นแหละเพื่อนๆกดค้างเลย ถ้าเกิดสมมติมันไวมากเพื่อนๆก็กดแล้วปล่อยเลยครับแล้วก็กระโดดสามทีแล้วก็รอดแล้วก็ลากมาอยู่มุมเดียวกันทำ damage อย่างอย่างอย่างที่ที่หมีทำอยู่ประมาณนี้ครับ ก็จะผ่านได้นะก็ระวังนะครับให้เพื่อนๆท่องเลยว่าสามสิบห้า ยี่สิบห้า สิบห้าก่อนสามสิบห้าเนี่ยเพื่อนๆควรจะเหลือ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเอ่อรอให้บอสมันใช้ skill ฝ่ามือลงมาก่อนถ้าเกิดเพื่อนๆไม่รอเนี่ยไม่ผ่านแน่ถ้าเกิดสมมติมันใช้ฝ่ามือแล้วก็น้ำแตกไปด้วยนะเตรียมตัวเตรียมใจได้เลยครับไม่มีที่ยืนแน่นอนนะ อ่ะก็จบเรียบร้อยแล้วครับผมวันนี้หมีก็จะขอบคุณคนในตี้ว่าสุดมากครับผมโอ้โหสุดไม่สุดก็ตั้งแต่บ่าย <laughs> ยันสามทุ่มอะ ตึงในตึงตึงหนังกระติกดังเพีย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 เลยนะ อ่ะไงก็ขอบคุณสำหรับคนในปาร์ตี้ทุกคนมากเลยนะครับคุณอาคาน่าจัสติกนะโอ้โหหมีพูดชื่อไม่ทันเลยเอาว่าเอาไว้ว่าขอบคุณทุกทุกท่านเลยจริงๆที่ อุตส่าห์มามาลงกันช่วยเนี่ย คือคือตอนนี้ตอนแรกตอนแรกทุกคนก็ยังไม่ผ่านเนี่ยเพิ่งมาผ่านรอบแรกกันเนี่ยเดี๋ยวก็ พอพอเป็นแล้วก็จะเริ่มง่ายแล้วครับก็จะเริ่มง่ายแล้วนะแต่ว่าไอ้ตอนที่ยังไม่เป็นเนี่ยแหละยากแน่นอนนะ มือจะแหกครับ <laughs> จริงๆนะหมีเล่นดันนี้ไปสี่ชั่วโมงมีมือหมีจะแหกจริงไม่ไหวว่ะ ปวดกระบาลมากเลยอ่ะยังไงก็ขอบคุณคนมามาในปาร์ตี้ทุกคนมากนะเพราะว่าเออถ้าไม่ช่วยกันก็คงไม่ผ่านจริงๆอ่ะแล้วก็ขอบคุณคุณเอ่อ top donate คุณคูเปอร์สองหมื่นบาทคุณซาคิหกพันบาทคุณนวลสองพันบาทคุณอาคาน่าเวิร์นสองพันบาทคุณพลอยหนึ่งพันบาทนะครับคุณเอกเคซ่าหนึ่งพันบาทแล้วก็คุณพิงค์โรเมโอห้าร้อยบาทคุณพิงค์โรเมโอทำช่องอยู่นะครับมาติดตามได้นะครับ